สวัสดีครับพี่ก๊อฟครับผม
บสวัสดีครับน้องอาม นะฮะ
อ่ะโอเคสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านวินหกแปดคาร์เซ็นเตอร์เพราะเราเห็นคนมีรถขับนะผมวันนี้ก็อยู่กับเราสองคนนะครับผมวันนี้มาเป็นคู่นะผมก็ต้องเอารถมาให้ดูเป็นคู่เลยนะครับผมวันนี้ก็
อะ ครับผม ใช่แล้ว
เอา บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม BMW
ครับ
X วัน นะครับผมตัว เอส ยู วี ตัวเริ่มต้นของเขานะครับผมที่ฮิตมากนะครับผมขายดีมากนะครับผมว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะก็ขายดีทั้งคู่เพราะว่าอเนกประสงค์เนาะครับพี่ก้องครับ
ครับผม
อ่าก็เอามาให้ดูเลยนะครับผมทั้งสองคันนะครับ มีคันไหนบ้างครับพี่ก๊อฟฮะ
มีคันไหนบ้างเดี๋ยวน้องมิวเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็เริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยนะผมด้าน
ครับ
ขวามือกล้องนะฮะขวามือกล้องนะผมคันนี้นะผมเป็นบีเอ็ม
ครับผมขวามือท่านผู้ชมนะฮะ ครับ
X วัน นะครับผมตัว S Drive นะครับ หนึ่งแปด ไอ หรือเครื่องยนต์ดีเซลในปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้นะครับผม
ครับผม
เครื่องยนต์เบนซินปี สองพันสิบหก นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก แรงม้าคันนี้นะครับผม สวยๆเดิมๆนะฮะแล้วก็คันถัดไปคันนั้นนะครับผมบอกเลยว่า
ใช่ฮะ
สายประหยัดน้ำมันนะครับผมควร นะฮะมีไว้ครอบครองนะครับผมคันนั้นนะครับ BMW X วัน นะครับผม S Drive นะครับผม สองสิบ ดี นะครับผมเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ สองพัน นะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับตัว M Sport ด้วยนะครับผมชุดแต่ง
ใช่ฮะ
M Sport Max M Sport บอกเลยว่าทั้งสองคันนี้นะผมเลขไมล์น้อยทั้งคู่เลยนะไมล์ไม่ข้ามแสนนะฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ฮะ M Sport กับ X-Line นะผมวันนี้มานะฮะมาดูกันเลยนะผมใครอยากได้
ใช่แล้วครับผม
X-Line นะผมดูว่าใครอยากได้ M Sport นะผมมาดูได้เลยนะผมก็เริ่มจากตัวเบนซินก่อนไหมครับพี่ก๊อฟครับผม
ได้เลยครับผมเอาน้องเล็กก่อนเลยฮะ
ครับผมน้องเล็กก่อนเลยนะผมคันนี้นะผมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะผมเทอร์โบนะฮะเบนซินเทอร์โบเครื่อง
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมไฟหน้าเนี่ยเหมือนกันไฟหน้า แอล อี ดี
ครับผม
โปรเจคเตอร์เหมือนกันนะผมไฟ daytime นะผมกระจังหน้าทรงจมูกหมูนะครับผมแต่ต่างกันกับตัว M Sport ก็ตรงที่กระจังไอ้กันชนหน้ากันชนหน้าตัวนี้เป็นแบบธรรมดานะครับผมแล้วแต่ว่าตัวนั้นเป็นกันชนหน้าแบบ
อ่า
M Sport นะครับผมอ่ะ
ครับผม
น้อยต่างกันประมาณนี้นะผมด้านหน้านะครับผมส่วนอื่นๆก็ เหมือนกันนะผมต่างๆที่อ่ะ จมูกหมูด้านหน้านะผมอันนี้เป็นสีดำโครเมียมโครเมียมนะผมแต่ว่าตรงตัวนั้น M Sport ก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับผมก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับเซ็นเซอร์มีเหมือนกันกล้องหน้าไม่มีแต่ว่ามีเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะครับผม
ครับผม อ่า ฮะ
ต่อกันด้วยที่ล้อแม็กเลยครับพี่ก๊อฟ
ครับผม
ล้อแม็กของเขานะผมเป็นล้อแม็ก อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมเห็นเขา
เรียกว่าอะไร มันเป็นตัว Y กะ
เรียกกันเอาเอาเป็นก้านก้านตัว Y แล้วกันนะผม
อ่า
ลายก้านตัว Y นะผม ดำปัดเงานะผมสีเทาปัดเงาอ่ะก็แล้วกันนะครับผมสีเทา
ครับ
แล้วก็ปัดเงาอีกทีนะผมเป็นตัว Y นะผม ส่งตัว Y นะครับผมก็ดิสเบรกหน้าหลังทั้งคู่นะผมดิสเบรกหน้าหลังดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมคันนี้นะผมมาพร้อมกับแม็กขอบเท่าไหร่นะสิบแปดนะผมมาพร้อมกับแม็กขอบสิบแปดนะผมยางโยโกนะผมรัดด้วยยางโยโกรับประกันได้เลยว่า
ใช่แล้วครับผม
เกาะถนนแน่นอน แต่ว่าคันนี้เป็นขับหน้านะผมขับเคลื่อนล้อหน้าอ่ะมาดูที่เครื่องยนต์กันต่อดีกว่านะผม
อ่า ครับผม อ่า
ไปกันเร็วๆนะผมวันนี้นะผมแดดร้อนๆนะผมเดี๋ยวตอนเย็นมาฝนตกแน่นอนนะผมตั้งเขามาทางนู้นแล้วนะฮะ
ใช่แล้วนะผมไม่ต้องรอถึงเย็นนะผมตอนนี้นะฮะแปลกนะผมมืดนะผมซ้ายขวาหน้าหลังมืดหมดฮะสว่างตรงกลางที่เดียวนะอะไรก็ไม่รู้นะวันนี้นะ
ใช่ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวรอ
ใช่แล้วครับผมนะบอกเลยว่าแดดแกล้งคนนะฮะ
รอ ครับผมรอแป๊บเดียวนะผมฝนตกแน่นอนนะผมคันนี้เครื่องยนต์
<laughs>
Twin Power Turbo นะ
ครับผม
พันห้าเบนซินเทอร์โบนะครับผมก็พันห้าเบนซินเทอร์โบบอกเลยว่าแรงแน่นอนนะผมการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงนะครับผมอาจจะประหยัดน้อยกว่าดีเซลนิดนึงแต่ได้เรื่องความรงความแรงมาก็โอเคนะผม
ใช่แล้วครับ
นี่เลขตัวถังนะผมอยู่ด้านหน้าขวาบริเวณเบ้าโช้คนะครับผม
ใช่แล้วครับ
เลขตัวถังเดิมๆไม่มีตอกใหม่ไม่มีตัดต่อ ติดแก๊สหรือว่า ชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดเนี่ยผมดูได้เลยนะผมคานด้านหน้า คานด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับผมคานด้านหน้าสีดำนะครับผมก็
นะแล้วเนี่ย
สวยๆเลยแข็งแข็งแข็งแรงแน่นอนนะผมการประกอบห้องเครื่องของ บี เอ็ม บอกเลยว่าแน่นมากนะผมแน่นๆฟิตๆนะครับผมก็ service ก็ service ง่ายนะผมเราก็ service มาให้แล้วแล้วผมรอบ หนึ่งหมื่น โลนะฮะเราก็ service ก่อนออกจากทางร้านแล้วรับประกันให้อีกหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น โลเนาะ
ครับผม
เครื่องเกียร์ อี ซี ยู เสียมาเราซ่อมให้ฟรีนะผมถ่ายของเหลวก็ถ่ายให้รับประกันหลังการขายด้วยนะผมไม่ต้องกลัวเลยซื้อรถกับเรานะผมมีรับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะผมแล้วคุณจะลืมแบบว่าการ ซื้อรถมือสองหมดห่วงไม่ได้เลยนะผมโครงสร้างเนี่ยผมให้พี่ก๊อฟชี้ดูแต่ละจุดได้เลยนะผม
ใช่แล้วครับผม นะผมก็สังเกตเลยนะฮะอันนี้นะครับผมมีโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้นะผมก็โช้คไม่เหนื่อยไม่ล้านะผมทำงานเต็มแข็งขันนะฮะ
ครับ ถูกต้อง ใช่
ผมอันนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนี่ยก็นาม
อันไหนฮะ
เนี่ยเม็ดอาร์คเหรอไม่น่าใช่มันยื่นออกมานะเป็นปุ่มๆนะคมๆแบบนี้เลย นะครับผมนี่
ผมว่านะ
นะฮะ
ว่าในเม็ดอาร์คเหมือนกันแต่เม็ดอาร์คตัวนี้มันยิง
นี่อะไร <laughs> ยิง
จากด้านด้านอะไรนะด้านนอกไปด้านในแต่ตัวนั้นเหมือนยิงจากด้านในออกด้านนอก
อ่า ใช่ไหมคมมากเลยนะคือถ้ารถชนมานี่เก็บงานไม่ได้นะถ้ายิงออกมาแบบเนี้ย
อ่า ต้องครับผม
เนาะแล้วมันไม่เหมือนแบบเม็ดอาร์คของรถญี่ปุ่นที่แบบมันกลมแต่แบบบางบางลูกมันก็ไม่ได้กลมแบบ
ใช่ ถูกต้อง
เป๊ะอันนี้แบบกลมมากๆเลย
ผมดิกเลยใจเครื่องมือ
ใช่ครับแล้วก็รูมันแบบจ้ำลงไปแบบคมมากนะครับผม
เอ่อเทคโนโลยีชั้นสูงนะผม
ใช่แล้วนะครับผม
เทคโนโลยีชั้นสูง อ่าเทคโนโลยี
นะฮะแล้วก็มาดูด้านข้างนะผมด้านในนะผมมันจะมีซีลมาให้นะผมนี่
ซีน แต่ว่าซีนนี่สวยนะพี่
ใช่แล้วครับผมนี่คือซีลมาจากโรงงานเลย
พอมาจาก robot ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็นะครับดูที่หัวกระดุมนะครับผมมันจะมีโค้ดมีอะไรนะครับแบบเลขแบบคมๆเลยนะไอ้พวกนี้ปั๊มไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าชนด้านข้างมานะครับมันถึงตรงนี้แน่นอนนะครับผมถ้าชนด้านนี้มานะถึงนี้แน่นอน
ถูกต้องฮะ แก้ม แก้มไม่มีแก่นะ
แก้มด้านขวาก็เหมือนกันนะครับผมด้านนั้นมี
อ่าเดี๋ยวผมรับสายแป๊บนึง
เลขแคสซีด้วยนะครับผมดังนั้นถ้าชนมาบอกเลยว่างานหยาบแน่เก็บงานไม่ได้เนียนแบบนี้แน่นอน ถูกต้องนะครับผมฝากระโปรงนะครับผมเท่าที่เห็นเลยเม็ดอาร์แบบคมๆเลยนะที่ปั๊มลงไปเนี่ยคือแบบมันดูสม่ำเสมอกันมากเลยนะครับผมงานยุโรปแบบสุดยอดจริงๆนะครับผม นะหัวน็อตก็หน้าตาแปลกๆนะฮะดูสิ เห็นไหมเออนะผมแบบคมๆเลยนะครับไอ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับผมสติกเกอร์นะฮะ เขาเรียกว่าแผ่นกันความร้อนนะครับผมไม่เปื่อยไม่ยุ่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะแผ่นกันความร้อนของเขาเนี่ย
กันความร้อน
ปั๊มตัวหนังสือปั๊มตัวเลขมาด้วยนะผมแบบเนี้ยคมๆเลยนะครับผมนี่นะแสดงว่ารถคันนี้ใช้งานแบบ
โอ้
น้อยมากๆแล้วก็
ทนุถนอมด้วยนี่
ถูกต้องดูแลรักษาดีมากๆเลย
พี่ก๊อฟ
นะครับ
เออ
อ่า นะครับผมช่วงนี้ก็รถอาจจะดูเยอะวุ่นวายนิดนึงนะผมเพราะว่าเต็นท์แปดคาร์เซ็นเตอร์ของเรากำลังขยับขยายพื้นที่นะผมเพื่อเพิ่มนะผมพื้นที่ในการจอดรถในการสต็อกรถให้มากขึ้นนั่นเองนะผมดังนั้นลูกค้าท่านใดที่มาช่วงนี้ก็อาจจะดูแบบ
วุ่นวายหน่อย
รกๆวุ่นวายหน่อยนะฮะก็รออีกสักไม่กี่วันนะผมก็เดี๋ยวจะเรียบร้อยหมดแล้วนะผมก็สต็อกรถของเราตอนนี้นะก็ up จะ up จาก แปดสิบ คันตั้งแต่ต้นปีนะมาเป็นร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบนะอนาคตก็ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะ อ่านะครับดังนั้นลูกค้าท่านใดที่มาดูรถบอกเลยว่าได้เจอทุก segment แน่นอนนะครับ โอเคประมาณนี้เลยครับผมบอกเลยว่าห้องเครื่องเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน นะครับนี่ นะ ออกแรงไม่เยอะอ่ะกดเอาก็ได้นะฮะ ฝากระโปรงของ บี เอ็ม นะผมบอกเลยว่าแข็งมากๆไม่ยุบไม่ยวบแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ที่สังเกตนะครับผมสังเกตง่ายเลยนี่ S Drive หนึ่งแปด ไอ นะครับผมตัว I ก็คือเครื่องยนต์เบนซินนั่นเองนะครับเครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง นะครับผม
ก็เป็นอะไรพี่ก๊อฟ
ถ้าเป็นตัว D ก็เป็นดีเซลนะครับผม นี่นะคันนี้ก็มีตัว smart keyless มาให้เรียบร้อยแล้วนะผมรูปทรงก็ค่อนข้างสวยกระทัดรัดนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยสำหรับ เอส ยู วี เอ็กซ์ วัน คันนี้นะครับผมนะก็อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังของเขานะครับผมนี่นะฮะก็สังเกตจุดแรกเลยนะจะมีเซ็นเซอร์มาถอยมาให้ทั้งหมดสี่จุดนะครับผมเนาะด้านล่างก็จะเป็นไม่เชิงเป็นครีบนะครับผมนะเป็นการชนท้ายแบบสวยๆนะครับออกสีเงินหน่อยไฟท้ายนะครับผมก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับผมแบบ แอล อี ดี นะครับมีตัวปั๊มเป็น เอ็กซ์ วัน นะครับแปะมาให้นะครับผมนี่ นะฮะมีกล้องถอยมาให้นะครับผมเนาะแล้วก็คันนี้นะครับผมฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับเปิดปิดไฟฟ้านะครับ กระบอกโช้คแบบใหญ่ๆนะครับผมแบบ
ใหญ่มากอ่ะ
เห็น Fortuner ไหม
เออ
Fortuner ก็ไซส์นี้เนาะเอออันนี้เล็กกว่า
ใช่
Fortuner แต่ก็ยังไซส์ใหญ่อยู่
อ่า
นะครับผมคือแบบมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน
มันแข็งแรงมากอ่ะ
ใช่มันไม่ล้มมาทับหัวแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็คือแข็งๆนะครับไม่มีโค้งถ้าใช้งานหนักบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะโค้งเป็นท้องช้างเลยนะฮะถ้าคนวางของหนักๆนะ นี่บอกเลยว่าเรียบๆเดิมๆนะครับแม้แต่
ครับผม
เนี่ยนะซีลอ่าพลาสติกนะผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ
ส่วนมาก ส่วนมาก เอส ยู วี เขาไม่ค่อยแกะกันนะหรือว่าคนที่รักรถเพราะว่าเขากลัวไอ้ตรงเนี้ย scuff plate ตรงเนี้ยเป็นรอย
หนูว่าคนรักรถมากกว่า
เป็นรอยไง
ใช่ฮะ
ใช่
ใช่ครับผม
แต่ตรงเนี้ยมันต้องมีวางพวกแบบทิชชู่อะไรทิชชู่วางของเล็กน้อยตุ๊กตงตุ๊กตามันต้องมีบ้าง
นิดนึงนะผมใช่ฮะ
นะครับ
ผมก็ไม่รู้วางทำไมบางทีขับ
เพราะว่าเวลาเปิดก็เหมือนเดิม
บังเออแล้วนี่ตกด้วย
อืม
ได้เวลา วางรถซีดานนะซีดานวางด้านหลังโหมองกระจกหลัง
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
นะครับผม
นะครับผมอ่าแล้วแต่คนไปนะผม
อ่าแล้วแต่คนนะฮะ
อ่า อันนี้รถเขาไม่ใช่รถเรานะผม
ใช่แล้วนะ
อย่าสอดีกว่า
นะ นะครับผมพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างนะครับเนาะ
เนี่ยพี่ก๊อฟรู้ไหมจริงๆไอ้ตัวเนี้ยรุ่นคล้ายๆเดียวกับผมเลย
เหรอ
ไอ้ไอ้ผมเนี่ยแพงนะสามพันกว่าสี่พันเลยทั้งชุด
เฮ้ยผืนเดียวเนี่ยเหรอ
เออทั้งชุดกับพี่
อ๋อทั้งชุดนึกว่าผืนเดียว
สามสี่พันเนี่ยความหนาของวัสดุ
มันไม่ใช่พรมหกดีนะเนี่ย
ใช่มันไม่ใช่ของนี้
มันจะเป็นอีก แบบหนึ่งเนี่ย
ใช่ texture มันดีกว่า
ใช่ครับผมนะ
อ๋อของก้อนอาร์มก็ใช้ประมาณนี้นะฮะ
เฮ้ยอันนี้เก็บอะไรเนี่ยก็น้ำ
หื
เก็บ
ซ่อนกิ๊กได้หรือเปล่า
เฮ้ยซ่อนคิดได้เปล่า
ตัวนี้นะผมจริงๆธรรมดามันต้องเป็นยางอะไหล่หลุมยางอะไหล่แต่ว่าตัวนี้หลุมยางอะไหล่มันไม่มีแล้วเพราะมียางแบบรันแฟตมาให้
ครับ อ่า
ก็คือไม่จำเป็นต่อไปเวลาโดนตำตะปูแต่ถ้ายางฉีกเนี่ย
ก็ต้องเปลี่ยน
ก็ ตัวใครตัวมันแต่ว่าไม่ต้องห่วงซื้อกับเรานะผมเพราะเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ถ้าคุณซื้อภายในเดือนกันยายนนี้รับไปเลยบริการช่วยเหลือฉุกเฉินสองปี
ใช่แล้วครับ อ่า
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง cover ทั่วประเทศไทยนะผม around the world around in Thailand นะฮะตัวนี้ก็สามเหลี่ยม
เอาออกยังไงเนี่ย
ฮะ ดึงเลยเนี่ย
นะอย่าขี้โม้นะ
อย่าขี้โม
เออสามเหลี่ยมนะครับผมนะสำหรับช่างใช่ไหม
ใช่เอาวางวางไว้ด้านหลังนะว่าแบบรถเราเสียอยู่นะ
โอ้ไม่จริงอ่ะประเทศไทยต้องตัดกิ่งไม้ข้างทางมาวางเท่านั้น
สะท้อนแสง ถูกต้องครับผมใช่ใช่ใช่
<laughs> กลวยไม่มีกิ่งไม้เท่านั้น
แล้ววาง วางไกลๆนะถ้า อยู่เขาเรียกว่ารับโค้งไปแล้วต้องวางออกมาเลยโค้งนะ
ใช่แล้วครับผม
แล้วเราเห็นนะแบบเฮียวางต้นวางกิ่งมงกิ่งไม้แล้วชะลอเลย
อ่ารู้เลยนะครับผม
ถูกต้อง ไม่มีไม่มีละแต่ว่าจริงๆพกไฟอะไรนะไฟฉุกเฉินไฟที่มันกระพริบอ่ะเอาไว้ข้างทางก่อนถึงก็ดีพก
<laughs> ครับ
อ่าเอาไว้เป็นพวงกุญแจก็ดีนะครับผม
ใช่แล้วนะครับผม
มันจะได้เห็นสว่างชัดกว่าแต่อันตราย
ใช่แล้ว
ถ้ารถเสียบนถนนเนี่ยโคตรอันตรายเลยบนท้องถนนประเทศไทยยิ่งทางด่วนนี่คือแบบ
อันตรายมากนะครับผมดังนั้น
หายเลย
นะครับผมดังนั้นนะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะผมไม่ต้องตกใจไม่ต้องเบรกกระทันหันนะรถดับรถอะไรก็ค่อยๆนะผม
นะครับผม อ่าแม่อ่าได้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 ผมขอย้ายของย้ายรถก่อน
อ่า ย้ายไปไหนอ่ะ
รถช่างมาดิ
อ๋อช่างก็ขึ้นได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่
เออใช่ไหม
โอ้หมาหมา รถ บี เอ็ม เรา
นะครับผมนะก็จะดู
แป๊บนึง แป๊บนึงนะฮะ
นะอึกกระทึกคึกครื้นนิดนึงนะครับ อ่า ใกล้เสร็จแล้วเนาะน้องเมล ตรงเนี้ยอ่าที่จอดรถเก๋งใหม่ของเรานะผมก็เพิ่มพื้นที่จอดได้ประมาณอีกสักเกือบสิบห้าคันอ่ะเกือบยี่สิบคันดีกว่านะครับผมพื้นที่ค่อนข้าง กว้างมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ใครอยากได้รถนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี รถกระบะรถเก๋งรถตู้รถครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ เรามีให้บริการหมดนะแทบจะทุกแบรนด์เลยทีเดียวนะครับผมนะเออนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
อ่า
ไปตรงนี้เลยกะ
นี่เลย
เออ
มาต่อเลยครับผมต่อเลยมาฝนจะตกแล้ว
ต่อเลย ภายในเหมือนกันไหม
ฮะภายในเหมือนกันต่างกันที่พวงมาลัยนะครับผม
ไหนขอดูพวงมาลัยหน่อยนิดนึง
พวงมาลัยตัวนี้เป็นตัวไอ X Line นะฮะ X Line พวงมาลัยจะพวงมาลัยใหญ่ๆหน่อย
X line อ่า
เหมือน บี เอ็ม ทั่วไปนะผมแต่ว่าถ้าเป็น M Sport นะฮะ M Sport พวงมาลัยจะเป็นสามก้านสามก้านเล็กอย่างนี้ คือบางคนน่ะต้องการเปลี่ยนพวงมาลัยจาก
อืม
X Line เป็นตัว M Sport
ครับ
พวงมาลัยตัวนี้ถ้าซื้อด้านนอกประมาณ ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ไม่ห้าหมื่นก็หกหมื่นเจ็ดหมื่นนี่แหละ แค่พวงมาลัยนะ
ใช้พวงมาลัยเดิมแหละดีแล้วงั้นนะ
ใช่แต่ว่าคือมันถามว่าดีไหมโอ้โหมันก็จับกระชับมือขึ้นกว่าเดิมนะ
อ่า
ได้ได้แค่ทรงอะแต่ใช้มานานแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรแต่มันคือ
ใช่แล้ว
M Sport แล้วผมจะบอกให้ว่าเวลาคนซื้อรถ
อ่า
บี เอ็ม น่ะเขาจะไม่ค่อยแต่งแบบอะไรเลอะเทอะแบบ บี เอ็ม จะไม่แต่งเขาเรียกว่าอะไรนะ สเกิร์ตรอบคันแบบที่มันเป็นแบบ อวกาศหรือว่าอย่างพวก Pajero มี X Fortuner เนี่ยเขาจะต้องแต่งของแบบประมาณว่าสไตล์ศูนย์เท่านั้น
อ่า
ทรงศูนย์หรือว่าแบบถ้าเป็นของด้านนอกเขาก็จะเป็นของด้านนอกที่ทรงศูนย์แต่ว่าวัสดุอะไรก็ว่ากันไปก็คือแบบ
ครับผม
เรียบหรูดูดีมินิมอลสไตล์ บี เอ็ม คนใช้บีเอ็ม
ครับผม
นะคนรวยๆฮะ
อ่ะ บะหมี่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกใหม่ ฮะ
อ่ามีเหลืองต้มยำมาเลยฮะนะครับผมก็สำหรับ
เดี๋ยวผม มีเรื่องเนื้อรวมพิเศษ
บีเอ็มเอ็กซ์ วัน เอส ได หนึ่งแปดไอ
เอ้ยเอามีข่าวเนื้อรวมพิเศษ
คันนี้นะผมราคาค่าตัวเพียงแค่
เท่าไหร่
หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทตัดๆนะครับผมหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะบอกเลยว่าราคาซอฟต์มากๆนะผมหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทกับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นโล
ใช่ฮะ
เท่านั้นเองนะเจ็ดหมื่นกว่าโลนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคันนี้
ครับผม yeah
นะครับผมปีสิบหกแท้นะครับผมเจ้าของลำดับที่สองก็คือรถมือเดียวนั่นเองนะครับผ่อนธนาคารหมดก็โอนแล้วนะฮะ แค่นั้นยังไม่พอแค่นั้นยังไม่พอนะครับผมเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดมากยิ่งขึ้นนะครับที่อาจจะไม่สะดวกเข้ามาดูรถ
ยังไงครับ
รถคันนี้ผ่านการตรวจสภาพจากบริษัทวันดูคาอินสเปคชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้เรามีเป็นไฟล์ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับผมกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถด้วยตนเองนะครับผมนะก็จะเป็นข้อมูลนะที่ทางเจ้าหน้าที่ผู้มีความเชี่ยวชาญและชำนาญการพิเศษนะผมมาตรวจรถให้กับเรานะอ่านี่คันนี้ก็ได้เกรด A เลยนะผมก็จะมีข้อมูลค่อนข้างละเอียดมากๆเลย
คุณกัญญาพักบอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะผมลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของรถก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลย
โอ้แต่มันจะแอด
นะครับนี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้เลยนะผมไปแบบเร็วๆนะผมเนื่องจากเหมือนเหมือนกันนะผมแต่พาไปดูพวก
ใช่แล้วนะผม
โครงสร้างกับจุดที่มันแตกต่างกันนะผมเริ่มจากห้องเครื่องกันเลยนะฮะ
ได้เลยครับผมกระจังหน้านี้อธิบายแล้วเนาะ
อาจารย์หน้าอธิบายแล้วเนี่ยเป็นดำล้วนแต่ถ้าบางคนเอาไปเปลี่ยนตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตัวนี้เพิ่มให้มันดำล้วนหมดเลยนะครับผมบางทีก็ไปใส่ให้ด้วยสี Tricolor ของ M Power นะครับผม
อ่า tricolor นะฮะ
สี แดงฟ้าน้ำเงินมั้งจำผิดอ่าแดงฟ้าน้ำเงินถูกต้องนะครับผม
ครับผมอ่ะเป็นยังไงบ้าง
Twin Power Turbo นะผมเครื่องยนต์จะดูแน่นกว่าเพราะว่าคันนี้ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซล Twin Power Turbo นะครับผมก็จะเครื่องยนต์ดีเซลนะผมได้อัตราเรื่องของแรงบิดแล้วก็ความประหยัดน้ำมันนะผมที่สูงกว่าตัวนี้ก็ทำประมาณ
ครับผม อ่า
สิบ กว่าๆโลลิตรสิบปลายเลยพี่
ใช่ครับ
สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ก็มีให้เห็นมาแล้วนะผมแต่ว่าแค่
อ่า
สิบเจ็ด สิบแปด กับรถ body size ขนาดนี้แล้วก็เป็น บี เอ็ม นะผมช่วงล่างแน่นๆนะผมการขับขี่ handling ดีๆบอกได้เลยว่ากินขาดแน่นอนนะครับผมไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไม
ใช่ครับผม
ตัว บี เอ็ม X-1 นะผมถึงขายดีนะผมไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินนะครับแต่ดีเซลก็ยังแอบขายดีกว่านิดนึงนะผมแต่ว่าโครงสร้างเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเหมือนกันนะผมแต่ว่าดูหัวน็อตได้เลยหัวน็อตไม่เคยมีการแกะนะฮะ
ใช่แล้วครับ
ไม่เคยมีการแกะหัวน็อตฝากระโปรงอะไรทั้งสิ้นนะฮะหัวน็อตแก้มข้างก็ยังเดิมๆซีลโรงงานนะผมจาก robot นะผมอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช้ซีลทำมือเหมือน
ครับผม
โรงงานญี่ปุ่นนะผมโรงงานญี่ปุ่นเนี่ยยังมีซีลทำมือบ้างซีลทำมืออยู่นะผมลูกค้าบางคนก็ตกใจนะอันนี้มันอร่อยอะไรเขาเขาเรียกว่ายาแนวมาหรือเปล่านะผมคล้ายๆเลย
อ่า ตัดจระเข้นะ
ยาแนวจะ เออตาจระเข้ฮะ
ตุ๊กแกก็ได้นะฮะ
ยา ยาแนวมาหรือเปล่าในรถอ่ะก็มีบ้างนะครับผมก็ธรรมดานะผมไม่ให้น้ำมันเข้า
ครับผม
ตรงส่วนที่มันเป็นรอยต่อกันนะครับผมก็เป็นปกติของรถนะผมไม่งั้นนะผมสนิมแดกแน่นอนนะผม
อ่ารับประทานแล้วกันนะ
ต้องอธิบาย ให้เออใช่ฮะไม่งั้นสนิมกินแน่นอนนะผมเนี่ยต้องอธิบายลูกค้าไว้ก่อนนะผมสอบถามกันเข้ามาได้นะผมเหล็กกันโคลงนะผมรถ
ครับผม
body เริ่มใหญ่นะผมก็ต้องมีเหล็กกันโคลงนะผมเพราะให้โครงสร้างนะมันไปเป็นก้อนเดียวกันนะผมไม่ให้มันโยนตัวนะผมไม่ใช่ว่าเลี้ยวโครงสร้างมันโยนมันบิดมัน ไม่ได้ฮะ
ไส้โครงเหรอ
อ่าพี่ก้องเคยประกอบรถไหมแบบประกอบรถเลโก้อะไรเงี้ยแหมพูดซะเลโก้เลโก้ไม่เคยใช้ละเลโก้แม่งแพง
ครับ <laughs>
อย่าง
เออ
ไม่เคยใช้แน่เลย
ได้แล้วนะผม
อย่างเลโก้หรือว่าอะไรเนี่ยเราประกอบรถมาชิ้นหนึ่งอะมันมีหลายชิ้นส่วนใช่ไหมแล้วเราเอารถถูไปกับ
ครับ
อ่าพื้นเนี่ยตอนเด็กนะเราเราเลี้ยวอะเนี่ย โครงสร้างมันจะบิดนะครับผม
อ่าใช่แล้วนะผม
อ่าถ้าเป็นรถจริงๆก็บิดเหมือนกันนะผมก็เลยมีเหล็กกันโคลงกันไม่ให้มันโคลงนะครับผมอ่ะ
ครับ อ่า
ใช่ครับผมอ่ะโครงสร้างรับประกันให้นะครับผมเพราะว่าเรามีใบตรวจสเปค inspector อยู่แล้วนะผมมาไปดูด้านข้างกันต่อนะครับผม
ใช่ครับนะผม อ่า
ไฟหน้าเหมือนกันนะผมต่างกันที่ล้อแม็กนะผมล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้
ครับล้อแม็กอันนี้ก็เป็นนะผมห้าก้านคู่นะผมนะ
ครับ เยี่ยมเลย
เป็นห้าก้านคู่นะผมทรง
สวยๆฮะ
ตะเกียบ <laughs> เรียกน่ารักจังเลยนะเป็นห้าก้านคู่แล้วกันนะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์
ตะเกียบเนี่ย
M Sport มาให้นะผมที่ตัวแม็กด้วยนะครับผมคันนี้ใส่ยางมิชลินมาให้นะผมเป็นมิชลินไพมาซี่นะผมขอบสิบแปดนะครับ สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผมก็ยางปีใหม่ๆแน่นอนนะครับนี้นะยางปีสองพันยี่สิบนะครับผมซอกด้านในเดิมทุกจุดแน่นอน
ครับผม
ดำๆคมๆนะครับผมแล้วก็
เยี่ยม
สังเกตเห็นเลยว่าอันนี้ตัวเป็น M Sport นะ
อ่า
นะอ่า นะครับ
ใช่ฮะ ไม่ขอว่าอะไรพี่สิบแปดเหมือนกันเนาะโอเค
สิบแปดเหมือนกันเลยนะผม
เปลี่ยนแค่ลายนะผม เปลี่ยนแค่ลายแล้วก็อะไรพวงมาลัย
อ่า
ติดสติ๊กเกอร์ด้านข้างนิดนึง
ใช่ครับผมแล้วก็ด้านหลังนะก็เห็นไหม S Drive นะ สองสิบ ดี นะครับผมมันมีสอง สองรุ่นเนาะมันมี สิบแปด ดี กับ ยี่สิบ ดี เนาะ
ใช่ครับผม
อ่า สิบแปด ดี ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะผมคันนี้เป็น ยี่สิบ ดี ก็เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า
แล้วกันชนท้ายกันชนท้ายก็จะต่างกัน
นะครับ เฮ้ยท่อคู่ด้วยอ่ะ
ส่วนกันชนท้ายใช่ครับ
คู่แท้เปล่า
ฮะ
พูดแท้ไหมพี่
งั้นเดี๋ยวเราเอาหน้าอังไว้ทั้งสองข้างแล้วให้น้องมิวสตาร์ทแล้วก็เบิ้ลเครื่อง
อ่า
อ่า
เฮ้ยมันมันเหมือน
เดี๋ยวพี่ก๊อฟกับพี่อาร์มเอาหน้าอังไว้
มันเหมือนคู่แท้เลยอะก็น้ำ
เออ คู่แท้คู่แท้
เราเอาไม้แยงเข้าไปสิ
คู่แท้ขนาดมาด้าก็เป็นท่อคู่นะ
อ่า
ผมว่าเท่นะไอ้พวกไอ้รถข้อทูนะแรปเตอร์ก็รถ
ครับผม
ท่อคู่นะผมอ่ะเปิดฝาท้ายเลยนะครับผม
เปิดเลยนะฮะ
ต่างกันแค่กันชนหลังนะครับผม
ครับนี่กระบอกโช้คใหญ่ๆเบิ่มๆคือลือนะฮะ
ใช่ครับผม
ผมเปิดเปิดแบบสุดๆมากๆเลยนะครับผมนะ
ต้องครับ
นะด้านท้ายนะครับเดิมๆทุกจุดนะครับผมมันไม่มีหัวน็อตเนาะมันก็แปลกๆเนาะมันปั๊มมาเลยยังไงมันแกะไม่ได้เนี่ย
อันไหนฮะ เออเหมือนจะแบบ เหมือนจะ เชื่อมให้มันเป็นจะงอยตรงนี้แล้วเอาตรงนี้เสียบต่อเข้าไปแล้วนี่ขันไป
ใช่ไหม เออ เออเวลาเอาออกขันแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
แล้วก็รูหัวน็อตมันก็ดูแปลกๆเนาะแปดเหลี่ยม
อุปกรณ์พิเศษใช่ครับผม
เก้าเหลี่ยม
บางทีรถแพงๆนะมันต้องมีอุปกรณ์พิเศษของเขาว่าเพราะว่าเขาจะใช้หัวน็อตไม่เหมือนคนอื่น
อ่า ใช่มันไม่เหมือนตั้งแต่ด้านหน้าแล้วเมื่อกี้
อ่ากันกัน
แล้วรุ่นนั้นกับรุ่นนี้เปิดมาก็ไม่เหมือนกันด้วย
เอาจริงนะเอาเอาจริงนะผมพี่ว่านะ
หัวน็อตอ่ะเออ ครับ
ถ้าขันมาทีหนึ่งคือ มีแบบ เห็นรอยแหละ
เออใช่
แหกแน่นอน
คือมันไม่ใช่ตัวหมุนแล้วขันไงมันเป็นตัวเสียบแล้วก็หมุน
อ่า อ่าปาดได้ง่ายๆเลยนะ
เออ ใช่ครับดูสินี่มันเป็นตัวเสียบเนี่ยแล้วก็ดูแปลกๆมันไม่ใช่แบบแปดเหลี่ยม
อ่า ใช่ถูกต้อง
หกเหลี่ยมไง
เป็นอุปกรณ์พิเศษของทาง บี เอ็ม เขานะฮะ
สุดยอดมากเลย
เยอรมันชอบทำอะไรแบบลึกลับซับซ้อนนะผมก็เป็นการคิด
เออใช่ครับผมเยอรมันเชฟเฟิร์ดนะฮะ
คิดแบบเยอรมัน
ครับผม
ไม่ไม่ใช่เยอรมันเชฟเฟิร์ดนะ
เขาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราจะโดนทัวร์
โอเค
ครับผมอ่ะด้านท้าย
อ่ะพื้นที่ด้านล่างมีล้อไหลไหม
เหมือนกันนะผมไม่ม
เหมือนกันนะครับไม่มีนะฮะเปิด
ี ต้องจัมแบตตรงนี้ก็ได้นะผมนี่
อ่าตรงนี้นะฮะ
เพราะแบตมันอยู่ด้านท้ายต้องจัมตรงนี้
นี่
เอ้ยจัมแบตว่ะดูเสียบชาร์จไฟ
เอาเลทเอาเลทนะครับผม
อ่าเอาเลยนะโทษทีนะ
นะฮะแต่ว่าด้านข้างพื้นที่ด้านข้างเป็นหลุมเป็นร่องมาให้เรียบร้อยแล้ว
เอาไว้ใส่นะผมกันกลิ้งเผื่อพี่ก๊อฟเอาไปซื้อ ซื้อทุเรียนไปฝากแม่ยายเงี้ยเดี๋ยวกันกลิ้งนะใส่ด้านข้างเดี๋ยวซื้อขนุนเนี่ยใส่ด้านข้างเลย
น่าจะห้อยกับเนี่ยไอ้เบ้ามือจับประตูเนี่ย
นะครับผม อ๋ออันนั้นทุเรียน
นะครับกลิ่นกลิ่นมันแรงฮะ
อ่ากินแมลงเนี่ยนะ
นะครับผม
ครับผม
เฮ้ยอันนี้แกะออกไปแล้วเนาะเนี่ยฮะพอแกะออกมันก็จะเป็นรอยหน่อย
เออใช่ครับ อ่าลูกค้ามานะผมลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้ามานะผมขายคิวหนึ่งนะครับผม
ๆลูกค้ามานะครับ
อ่าโอเคครับเหมือนคนต่างประเทศ
ลูกค้าคนจีนนะฮะลูกค้าคนจีนมานะฮะ นะครับผมก็ นะครับผมก็พื้นที่ด้านท้ายนะคล้ายกันเลยนะผมไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ ปื๊ดเอาผมฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับนี่แป๊กอ่าเรียบร้อยแล้วนะผมมาน้องมิวเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับผมนะเมื่อกี้น้องไม่ได้ขึ้นรถเดี๋ยวนี้เรามาแนะนำกันดีกว่า ใช่แล้วนะครับ นะผมก็อันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับของ เอ็กซ์ วัน คันนี้นะผมก็จะเป็นเบาะแบบสีน้ำตาลเข้มนะครับใช่ไหม
อืม
น้ำตาลเข้มเนาะมันเข้มแบบเข้มแบบทั้งคันเลยนะที่พักแขนนะก็ใส่สีนี้มาคอนโซลนะครับหน้าพวงมาลัยก็ใส่สีนี้มานะผมมีแค่คอนโซลตรงกลางนะครับที่ตกแต่งมาเป็นคล้ายๆเอ่อลายเคฟลาเหมือนเกล็ดงูเล็กๆเล็กๆ
เหมือนเกล็ดงูจริงพี่ก๊อฟ
เล็กๆเนี่ยครับ อ่านะครับผมเหมือนเกล็ดงูนะครับผมแล้วก็มีหน้าจอตรงกลางมาให้นะครับผม นี่นะฮะพวงมาลัยก็เป็นสามก้านขนาดเล็กนะครับผมมีสัญลักษณ์ M Sport อยู่ตรงนี้นะผมแล้วก็มีมัลติฟังก์ชันการใช้งานนะครับมี cruise control มาให้มี Paddle Shift มาให้นะครับผมอ่ะลองสตาร์ทดูหน้าจอสักหน่อยดีกว่า อ่าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็จะมีเสียงที่ดังกว่าเครื่องยนต์เบนซินหน่อยนึงนะครับผมส่วนหน้าจอนะครับผมก็จะเป็นหน้าจอแบบคล้ายๆอนาล็อกนะผมที่เขาทำมาเนี่ยนะ นี่นะครับผมเป็นอนาล็อกแบบ สวยมากๆนะครับผม เลขไมล์คันนี้ก็
สวยดี
เก้าหมื่นสองพัน นะครับผมเก้าหมื่นสองพัน
อ่า
นะเลขไมล์เยอะกว่าคันนู้นหน่อยนึงนะประมาณ สองหมื่น
แต่ได้ปีใหม่
แต่ได้ปีใหม่กว่านะผมปีใหม่กว่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่านะครับเนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมคอนโซลตรงกลางนะครับวิทยุวิทยุก็ อาจจะดูแบบ manual มือหน่อยนะผมแต่บอกเลยว่า ก็มันใช้งานได้หลากหลายนะครับผมก็คือที่หน้าจอก็ใช้ได้ตรงกลางก็ใช้ได้ถัดลงมาก็จะเป็นแอร์แบบ manual นะครับผม manual มือนี่แหละกด auto มันก็ขึ้นละ นะครับผมแล้วก็ปรับอิสระนะผมซ้ายขวาแยกกันได้ด้วยเป็นแบบ dual zone นะครับตรงกลางก็เป็นเกียร์แบบแถวตรงนะครับยังไม่ใช่เกียร์แบบจอยสติ๊กนะ
ค่ะ
ยังไม่ได้เหมือนพวกซีรีส์สาม สามสองศูนย์ ดี อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ถือว่าเป็นสำหรับเขาเรียกอะไรอ่ะคุณผู้หญิงละกันที่ใช้งานจอยสติ๊กไม่ถนัดนะครับผมก็การมีเกียร์แบบเนี้ยคือมันเป็นเกียร์ที่แบบรถญี่ปุ่นทั่วไปก็มีดังนั้นเนี่ยถ้าใช้งานชินมือมันก็จะใช้งานแบบง่ายๆปกตินะครับผมสะดวกนะครับผมก็จะมีโหมด
อ่า
Eco โหมด Sport Mode อะไรมาให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเบรกก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีตัวปรับหน้าจอ command ตรงนี้ตรงกลางนะครับผมนะที่ เราเคยแซวรถ Mazda ไปนะครับว่าแบบ เนาะหรูหราเหมือนรถยุโรปเลยนะครับผมเพราะว่าคันนี้ก็มีมาให้นะครับ เบนซ์ บี เอ็ม นะมีมาให้ นะทั้งหมดเลยนะครับผมบอกเลยว่าใช้งานง่ายแน่นอนนะครับมันมีว่านั่งด้านในไหม อันนี้ก็จะเป็น กุญแจของเขานี่ด้านข้างก็จะเป็นสีแบบ M Sport นะครับผมสีแบบ M Sport นะ โอเคนะครับผมนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็คล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะผมพื้นที่ด้านในก็ตกแต่งเป็นแบบโทนเข้มนะครับเพื่อให้พื้นที่
มีอะไรหมดอ่ะ
ดูมืดนะครับผมนะก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับหลักๆก็พวกพวงมาลัยเครื่องยนต์นะครับผมพวงมาลัยเครื่องยนต์นะกระจังหน้านิดหน่อย นะครับผมล้อแม็กนะครับแต่ว่าราคาค่าตัวคันนี้นะก็บอกเลยว่าเพิ่มอีกนิดหน่อยคุณได้เลยนี่ เอ่อ สองสิบ ดี M Sport นะครับผมเครื่องยนต์ นะครับผม สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับผมราคาค่าตัวคันนี้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ห่างกันเท่าไหร่
อ่า
ห่างกัน สองแสนหกหมื่น บาท
ใช่
สองแสนหกหมื่น บาทนะครับผมได้เลยครับผม BMW X วัน สองจุดศูนย์ นะครับผม M Sport ปี สองพันสิบแปด สีดำคันนี้เลยนะครับผมนี่บอกเลยว่า ใครนะครับผมที่อยากได้ นะฮะ
แล้วแต่งบเลยอ่ะ
เออแล้วแต่งบเลยจริงๆแล้วแต่งบเลยถ้าไม่ค่อยได้ใช้งานแค่รับส่งลูกไปโรงเรียนจริงๆอ่ะ เน้นงบประหยัดก็ หสิบแปด ไอ คันนู้นเลยนะครับผมนะ เออชืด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  นะครับผมก็ข้อมูลหลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจข้อมูลของ บี เอ็ม X วัน สองคันนี้ก็สามารถติดต่อน้องไอมินเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ที่เราจะมีให้คุณลูกค้านะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมโปรโมชั่น September แจกใหญ่เวอร์เวอร์เวอร์นะครับผมก็ซื้อหนึ่งได้ถึงสองนะครับผมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเอาไปเลยนะครับอย่างแรกนะครับผมอย่างที่สองนะครับฟรีไปเลยครับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม สามครับบัตรรถสไลด์ฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงสองปีเต็มนะครับผมแล้วก็สี่นะครับลูกค้าท่านใดที่สะดวกรีวิวให้เรานะครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆในวันรับรถนะครับอธิบายความประทับใจที่มีกับเต็นท์วินแปดคาร์เซ็นเตอร์รับ gift voucher เพิ่มเติมมาอีก สามพัน บาท แค่นั้นยังไม่พอนะครับลูกค้าท่านใดที่ติดต่อน้องมีเข้ามานะครับผม w นะครับผม in หนึ่งหกแปด car นะครับผมสอบถามข้อมูลเข้ามาซื้อรถวันรับรถนะครับผมรับคูปองน้ำมันเพิ่มไปเติมไปอีก หนึ่งพัน บาท
เย
นะครับ
้
นะครับ
ทำไมอีกตัวมีไหนอะ
อยู่กับอาร์มนะฮะ นะครับผมบอกเลยว่าเดือนนี้คุ้มสุดๆคุ้มจัดๆแน่นอนนะผมลูกค้าท่านใดที่หารถอยู่รีบเลยนะผมแล้วก็บอกเลยว่าสองคันนี้นะผมแค่ประกันภัยชั้นหนึ่งก็คุ้มแล้วครับผม
นี่จะถ่ายคลิป ค่ะคุ้มค่ะ
นะ บอกเลยว่ามีไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น แน่นอน
เออ
นะครับผมแถมส่วนลดอีกตั้ง หนึ่งหมื่น แน่ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะผมรีบติดต่อกันมาได้เลยนะผมเซลล์ล็อตเซลล์ก๊อปพร้อมขายนะครับผมเซลล์ก๊อปเซลล์เฟรมนะครับเซลล์ขวัญนะครับส่วนก๊อตอาร์มช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะ <laughs> นะครับผมก็สำหรับช่วงนะผมสายๆ ก่อนเข้าเที่ยงของวันนี้นะผมก็เซลล์ก๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นจะมีรถอะไรมานำเสนอให้คุณลูกค้า ได้รับชมกันก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ